ไป ลุยกันเลย ประติมากรรมโบราณครับ สวยงามนะ สวยมาก สวยสุดๆ เดินฝั่งนี้ครับ ฝั่งนั้นเป็นชันไปครับ ชัน โอ้โห ฝีมือมาก ดู สะดุดนิดนึง
ถ่ายเขาด้วย เมื่อกี้อยู่ข้างล่างไม่ถ่ายให้เขา
ฮะ ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ไป ขึ้นแบบชันๆเลยครับ นี่ หินสวยมากเลย หินก้อนใหญ่นะครับ เป็นหินก้อนใหญ่ โอ้โห ก็ทำอย่างสวยเลย แหว คุณนายกำลังถ่ายรูปนะครับ เซลฟี่อยู่ ไป ขึ้นไปเรื่อยๆ EP 3 นะครับ เที่ยวเขาพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ อุทยานแห่งชาติเนาะ พนมรุ้ง โอ้ หอบเลยครับ ไกลมากเลย สูงนะครับ สูง ข้างบนสวยจัง โอ้โห นู่นครับนั่น ปราสาทอยู่ทั้งนั้นเอง อยู่ต่อหน้าแล้วครับ ท่านใดที่ชอบนะฮะ อย่าลืม ติดตามผมไว้นะครับ พิทักษ์พาเพลินนะครับ จะพาท่านเพลินนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็จะพาไปที่ต่างๆนะครับ ที่ ถ้าว่างก็จะไปได้ โอ้ยหอบไปครับ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เขา มันโควิดอะนะ โควิดแล้วทีนี้มัน คนเที่ยวเขาก็ ไม่ค่อยมีใครเขาอยากจะออกมานะ ในยุคโควิดนะครับ ผมจะหยุดตรงนี้รอคุณนายก่อนนั่น กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการถ่ายเซลฟี่นะฮะ ตามมาตามมา สวยมากครับ จุดนี้ผมจำได้นะว่าเขา รำตรงนี้นะเนี่ย ทุกปีเนาะเขาจะรำตรงนี้เลย ใหญ่มากครับใหญ่ ใจโตอลังการมากนะครับ ศิลปะเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆครับเนี่ย ทำโอ้โหแบบ งดงามจริงๆครับอยู่บนภูเขานะครับ ทำได้งดงามมาก โอ้โห EP 3 นะครับ เนี่ยทุกๆจุด พื้นที่สวยงามนะครับ ดูรอบๆบริเวณนะครับ ตรงนั้นก็มี ถ้าไม่หอบก่อนก็คงจะได้ดูทุกมุมทุกช็อตนะฮะ EP 3 แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ใกล้ถึงขึ้นปราสาทเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับขอบคุณที่รับชมครับ